วันพั้นแมน หมัดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ตัวเต็ม วันนี้เรามาดูกันครับว่าบทการสนทนาของหมัดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ความน่าสะพรึงกลัวของคิงมันจะเป็นอย่างไร มนุษย์ประหลาดกดดันและอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากขนาดไหน เมื่อได้มาเผชิญหน้าอยู่กับคิงบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมก่อนนะครับ แล้วเราไปเริ่มกันเลยณช่วงเวลานี้คิงแองจินดังกึกก้องคำรามไปทั่วสนามรบ สัญญาณแห่งความตายสัญลักษณ์แห่งความน่าสะพรึงกลัว แต่อย่างไรก็ตามผู้บริหารระดับสูงของสมาคมมนุษย์ประหลาด ผู้ที่ซึ่งมีความมั่นใจในพลังของตัวเอง ภัยพิบัติระดับมังกร สัญชาตญาณแห่งการต่อสู้ได้ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เพื่อพร้อมรับการเผชิญหน้ากับราชันแห่งเหล่าฮีโร่ ในช่วงเวลาที่คิงได้เผชิญหน้ากับเหล่ามนุษย์ประหลาด คิงได้คิดในใจ ฉันจะตายไหมวะ ในการเผชิญหน้าครั้งนี้ คิงได้แค่จ้องพวกมนุษย์ประหลาดอยู่นานแสนนาน นาน นาน นานมาก เมื่อเห็นคิงไม่ขยับอะไรเลย อาสุจิดำและอาสุจิทองเริ่มพูดคุยกัน อาสุจิดำได้พูดว่า เอ้ย ดูเจ้าหมอนั่นติ มันไม่ขยับอะไรเลย อาสุจิทองได้ตอบไป คงไม่แบบนั้นหรอกครับ เขาคงอยากให้พวกเราเริ่มการโจมตีก่อน ส่วนทางด้านคิงที่นิ่งอยู่ก็ได้แค่คิดในใจ ฉันตายแน่ๆ ฉันคงไม่รอดแน่ๆเลย ส่วนทางด้านของเรามนุษย์ประหลาดที่เผชิญหน้าอยู่กับคิง ก็เริ่มพูดคุยกันถึงสถานการณ์ในครั้งนี้ อาสุจิดำได้พูดว่า เอ้ย เจ้าหมอนั่นไม่คิดที่จะสู้เลยไงวะ ราชายาจกได้ตอบไป ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคิงเป็นฮีโร่ที่มีการต่อสู้ที่ไม่เหมือนใคร แถมเขายังเป็นพวกที่หาข้อมูลพวกศัตรูก่อนที่จะลงมืออีก นั่นก็คือเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คิงแข็งแกร่งได้ถึงขนาดนี้ เป็นฮีโร่ที่แข็งแกร่งที่สุดไงล่ะ ถึงแม้ว่าพวกเราจะมีตัวประกัน แต่คำล่ำลือที่บอกว่าคิงไม่ได้ทำอะไรเลย ก็ทำให้พวกมนุษย์ประหลาดประสาทเสีย พวกเราอาจจะแข็งแกร่งก็จริงนะ แต่ก็ไม่ควรกาดตก ในระหว่างนั้นอาสุจิดำบางตัวได้พูดแทรกขึ้นมา อะ อะไรนะ พวกเรางั้นเหรอ อย่าเหมารวมพวกข้ากับเองนะเว้ย ราชายาจกเริ่มเซ็งกับอาสุจิดำ แต่อย่างไรก็ตามราชายาจกยังได้พูดต่ออีก เฮ้ย ยังไงก็ตาม ตอนนี้ฉันจะลองทดสอบดู เมื่อคิงได้ยินคำพูดของราชายาจกเลยได้ถามกลับคืนไปอ๋ออะไรนะ ทดสอบงั้นเหรอ ทดสอบอะไรของแก คิงทดสอบอะไรบางอย่างสำหรับคนที่แข็งแกร่งอย่างนายไงล่ะนายควรจะหลบการโจมตีนี้นะ งั้นเหรอ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากฉันโดนเจ้าลำแสงนั่น นายก็จะกลายเป็นผุยผงกลายเป็นไอน้ำแตกสลายหายไปยังไงล่ะ โอเคคิงพูดรับพร้อมกับแสยะยิ้มออกมาเล็กน้อยราชายาจกเริ่มจะหงุดหงิดและทนไม่ไหวพร้อมกับพูดออกไปอย่างแรกเลยนะฉันจะทำให้รอยยิ้มบนใบหน้าของแกหายไปก่อนรับไปสักคิงในช่วงเวลาที่ราชายาจกกำลังจะใช้ลูกบอลแสงขนาดใหญ่ของตัวเองพุ่งการโจมตีไปที่คิงคิงได้ตะโกนกลับคืนมาด้วยเสียงที่ดังกึกก้องเดี๋ยวก่อน นี่นายไม่ได้สังเกตอะไรเลยเหรอเสียงที่ดังและน่ากลัวของคิงนั้นทำให้ราชายาจกหยุดการโจมตีไปก่อนและได้ถามคิงกลับคืนไปฉันไม่ได้สังเกตอะไรงั้นเหรอพูดอะไรของนายน่ะใช่แล้วใต้เท้าของแก อะไรกัน ที่ที่นายกำลังยืนอยู่น่ะดูท่าทางมันไม่ค่อยจะแข็งแรงเท่าไหร่นะ มันอันตรายรู้หรือเปล่า เห็นว่านายไม่ได้สังเกตและไม่ได้ระวังฉันก็เลยเตือนนะจากคำพูดของคิงที่พูดกลับมาเตือนราชายาจกให้ระวังตัวเองทำให้ราชายาจกหยุดชะงักการโจมตีไปทันทีจิตใจเริ่มสับสนหวาดระแวงและคิดในใจฮะบอกให้ฉันระวังที่ที่ฉันกำลังยืนอยู่งั้นเหรอ ไม่สิ ฉันต้องตีความหมายให้ออก มันต้องมีความหมายอะไรซ่อนอยู่ เฮ้ยหรือว่านี่คือคำเตือนฉันสามารถหลบการโจมตีลูกบอลแสงของนายได้อย่างสบายและเข้าไปเด็ดหัวของนายได้ทันทีถึงแม้ว่าฉันจะยืนอยู่ตรงนี้แต่นายก็ไม่สามารถหลบหนีการโจมตีของฉันได้ ใช่แล้วมันจะเตือนฉันแบบนี้ อ๋อ ทั้งๆที่ฉันจะทดสอบมันแท้ๆแต่กลับเป็นมันเองที่ทดสอบฉันเหรอเนี่ย เกือบไปแล้วถ้าแปลความหมายของมันไม่ออกและโจมตีมันมันก็จะทะลุการโจมตีของฉันมาและเด็ดหัวของฉันโดยทันทีชายผู้นี้บุรุษคนนี้แข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไรเขายึดพื้นที่สนามรบนี้ไว้เรียบร้อยแล้วหลังจากที่ราชายาจกได้ครุ่นคิดและแปลความหมายคำพูดของคิงออกหลังจากนั้นราชายาจกได้พูดขึ้นมาในที่สุดฉันก็มองผ่านใบหน้าของแกออกแล้ว ดูเหมือนว่านายจะซ่อนแผนการเอาไว้สินะแต่ฉันรู้ตัวตนที่แท้จริงของนายแล้วล่ะคิงเมื่อคิงได้ยินดังนั้นคิงก็ตกใจแบบสุดขีดพร้อมกับพูดออกมาอ๋อ รู้ตัวตนที่แท้จริงของฉัน แล้วงั้นเหรอ จิกชิบหายแล้วก็ ก็เป็นแค่มนุษย์ธรรมดานะเว้ยเหมือนว่าณตอนนี้ฉันคงจะออกไปจากที่นี่ไม่ได้แล้วสวยแล้ว ในช่วงเวลาที่คิงกำลังคิดและกำลังหวาดระแวงอยู่นั้นคิงได้เผลอพูดออกมาโดยที่ตัวเองก็ไม่รู้ตัวก็เป็นแค่มนุษย์ธรรมดาเมื่อราชายาจกได้ยินคำนั้นก็ตกใจแบบสุดขีดและคิดในใจ ฮะเจ้าหมอนี่มันรู้ความจริงของฉันแล้วงั้นเหรอถ้าฉันไม่มีลูกบอลแสงก็เป็นแค่มนุษย์ธรรมดาซวยแล้วสินะฉันพลาดตรงไหนเนี่ยและราชายาจกก็เหลือบไปมองอสุจิดำพร้อมกับคิดออกมาที่มันแย่ที่สุดถ้าหากไอ้พวกนั้นมันรู้ความลับนี้ชีวิตฉันจบแน่ราชายาจกเลยตัดสินใจที่จะโจมตีคิงจะให้มันพูดไปมากกว่านี้ไม่ได้เราต้องจัดการมันเดี๋ยวนี้ในช่วงเวลาที่ราชายาจกกำลังจะจัดการคิงใต้เท้าของราชายาจกก็ได้มีบางสิ่งบางอย่างพุ่งออกมาพร้อมกันนั้นก็จับร่างของราชายาจกกดลงไปที่พื้นฮีโร่ที่โผล่ออกมาจากใต้เท้าของราชายาจกเขาคือซอมบี้แมนหลังจากนั้นซอมบี้แมนได้พูดกับราชายาจกโอ้เนี่ยนายคงคิดว่าฉันตายไปแล้วสินะต่อไปนี้เป็นตาของฉันบ้างฉันพร้อมที่จะจัดการแกมานานแล้วทางด้านจักรพรรดิเด็กที่เห็นซอมบี้แมนโผล่ออกมาก็ดีใจแบบสุดขีดพร้อมกับตะโกนทักซอมบี้แมนไปคุณซอมบี้แมนทางด้านซอมบี้แมนก็หันกลับคืนมาและทักทายกลับคืนไปว่ายังไงจักรพรรดิเด็กสบายดีหรือเปล่าทางด้านราชายาจกที่ถูกซอมบี้แมนกดลงไปที่พื้นก็ได้พูดกับซอมบี้แมนว่าเฮ้ยซอมบี้แมน แกยังไม่ตายงั้นเหรอซอมบี้แมนได้พูดกลับคืนไปแต่ถึงแม้ว่าฉันจะสู้ไม่เก่งก็ตามแต่การสู้กับฉันมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะขอโทษที่จะต้องพูดแต่นายต้องอยู่กับฉันตรงนี้ไปอีกนานเลยล่ะจะลองโจมตีฉันดูก็ได้นะแต่จะโดนลูกหลงระเบิดนั้นไปด้วยกันเมื่อราชายาจกอยู่ในสถานการณ์ที่ทำอะไรไม่ได้แล้วเลยเรียกให้อาสุจิดำเข้ามาให้ความช่วยเหลืออาสุจิดำรีบเข้ามาเอาเจ้านี่ออกไปทีฉันจะระเบิดเจ้าหมอนี่เร็วเข้าทางด้านอสุจิดำจำนวนมากมายก็ได้แค่นิ่งอยู่ไม่กล้าขยับตัวพร้อมกับพูดออกมาโอ้ยไอ้เจ้าโง่ถ้าฉันเข้าไปช่วยเหลือแกนะตอนนี้ก็เปิดช่องโหว่ให้คิงโจมตีฉันน่ะสิโหเซลล์ของฉันมันมีจำนวนจำกัดนะเว้ย สวยแล้วเราณช่วงเวลานั้นอสุจิดำได้เหลือบไปมองที่น้ำธรรมชาติอีวิลที่กำลังนิ่งอยู่ทำไมเจ้าน้ำธรรมชาติอีวิลถึงไม่ขยับตัวเลยเนี่ยเจ้าหมอนี่มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่โคตรอันตรายเลยไม่ใช่เหรอแล้วทำไมล่ะหรือว่าเจ้าหมอนั่นมันรู้ว่าน้ำธรรมชาติอีวิลสามารถจับจิตสังหารได้หลังจากนั้นมันก็เลยซ่อนจิตสังหารของตัวเองเอาไว้หน่อยแน่มันคิดว่าเราเป็นแค่มดปลวกหรือไงคิดว่าเราไม่มีพิษมีภัยอะไรกับมันงั้นเหรอเจ้าสารเลวนั่นมันมองเราแค่เป็นสิ่งมีชีวิตชั้นต่ำเท่านั้นก็เพราะว่าฉันลืมเรื่องราวเกี่ยวกับน้ำธรรมชาติอีวิลไปฉันก็เลยต้องมาเจอกับสถานการณ์แบบนี้โหอะไรกันนี่มันมีข้อมูลของเราทั้งหมดเลยเหรอเนี่ย ฉันจะต้องฆ่ามันณช่วงเวลาที่คิงกำลังเผชิญหน้าอยู่กับเหล่ามนุษย์ประหลาดจักรพรรดิเด็กได้ส่งเครื่องมือสื่อสารหุ่นยนต์แมลงเต่าทองน้อยผู้น่ารักไปยังฮีโร่คลาส S ที่อยู่ในสนามรบณตอนนั้นและได้พูดถึงแผนการที่ตัวเองคิดเอาไว้กับฮีโร่คลาส S ทุกคนช่วยฟังผมหน่อยนะครับตอนนี้ผมมีข้อมูลและแผนการแล้วครับคิงได้พูดกลับไปจักรพรรดิเด็กเงินเหรออะตอมิกซามูไรได้พูดว่า ว่ามาเลยจักรพรรดิเด็กเริ่มพูดถึงแผนการที่ตัวเองคิดเอาไว้เราจะต้องโจมตีไอ้พวกมนุษย์ประหลาดจากทางด้านข้างครับเราไม่จำเป็นต้องชนะพวกมันนะทางด้านซอมบี้แมนเมื่อฟังแผนการนี้ก็เลยถามกลับคืนไปเราจะจัดการพวกมันจากลูกบอลแสงขนาดใหญ่นี้เหรอจักรพรรดิเด็กได้ตอบกลับมาไม่ใช่อะไรแบบนั้นหรอกครับสิ่งมีชีวิตพวกเนี้ยมันแข็งแกร่งเกินกว่าที่จัดการด้วยลูกบอลแสงนั่นมันต้องใช้อะไรที่มีพลังทำลายล้างเวอร์วังอลังการมากกว่านั้นครับอย่าลืมสิครับตอนนี้พวกเรามีคิงแล้วนะครับเมื่อจักรพรรดิเด็กพูดจบฮีโร่คนอื่นๆก็รู้สึกมั่นใจขึ้นมาโดยทันทีเพราะเราฮีโร่มีคิงแล้วณตอนนี้บุรุษที่สามารถปิดบัญชีทุกอย่างได้จบสงครามอันยิ่งใหญ่นี้ได้มีเพียงคิงเท่านั้นเหล่าฮีโร่เริ่มจินตนาการถึงพลังของคิงจักรพรรดิเด็กได้พูดถึงแผนการของตัวเองต่อไปหลังจากที่พวกเราต้อนไอ้พวกมนุษย์ประหลาดเข้าไปยังเส้นทางคุณคิงจะชาร์จพลังของตัวเองสุดเวอร์วังอลังการหลังจากนั้นคุณคิงก็จะใช้ท่าไม้ตายของตัวเองยิงลูกบอลแสงใส่พวกมัน ตูม ตายเกลี้ยงเลยครับ นี่ก็คือวิธีการกำจัดไอ้พวกมนุษย์ประหลาดให้สิ้นซากครับถึงแม้ว่าน้ำตาลในเลือดจะหล่อเลี้ยงสมองของผมน้อยแล้วนะตอนนี้แต่ผมดีใจมากๆเลยนะที่คิดค้นวิธีการแผนการนี้ออกมาได้ผมดีใจจังส่วนทางด้านคิงที่ได้รับรู้แผนการนี้ก็ได้แค่นิ่งและก็ได้คิดในใจกับตัวเอง ตอนนี้ฉันรู้แล้วล่ะว่าน้ำตาลในเลือดนี่มันสำคัญจริงๆ ถ้าน้ำตาลมันน้อยณช่วงเวลานั้นอสุจิดำได้เรียกคิง คิงและไม่นานหลังจากนั้นก็มีปฏิกิริยาอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับอสุจิดำคิงเซลล์ในร่างกายของฉันสิบเอ็ดล้านล้านตัวนี่คือเซลล์ทั้งหมดในตัวฉันณตอนนี้และเซลล์ในร่างกายของอสุจิทองอีกสี่สิบสามล้านล้านเซลล์พวกเรารวมตัวกันเป็นห้าสิบสี่ล้านล้านเซลล์แล้วนายจะจัดการกับพวกเรายังไงล่ะเมื่อคิงได้ยินดังนั้นถึงกับตกใจมากและคิดในใจกับตัวเอง นั่นมันอะไรนะ มันหมายความว่าฉันจะต้องฆ่ามันทั้งหมดห้าสิบสี่ล้านล้านเซลล์งั้นเหรอ <laughs> ตัวเลขอะไรกันเนี่ยนี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรเกิดขึ้นไอ้เจ้าบอสตัวสุดท้ายนี่มันอะไรกัน มันดู พูดเวอร์วังเกินไปแน่ๆเลยณช่วงเวลานี้เราอสุจิดำและอสุจิทองกำลังรวมร่างกันทำให้เกิดลำแสงเปล่งประกายออกมาอสุจิดำและอสุจิทองได้พูดถึงกันมาเลยครับทุกคนห้าสิบสี่ล้านเซลล์ของพวกเราจะรวมตัวกันกลายเป็นสุดยอดเหล่าฮีโร่คลาส S ที่เห็นเหตุการณ์ก็ต่างพูดคุยกันปุริปุริพีเซนเนอร์ได้อุทานขึ้นมาว่าไอ้รวมตัวกันอะตอมิกสมุไรตกใจเฮ้ยพวกมันจะรวมตัวกันงั้นพลังของพวกมันก็ต้องเพิ่มขึ้นนะสิจักรพรรดิเด็กที่เห็นเหตุการณ์ได้คิดในใจ นั่นมันถ้าผู้มันรวมตัวกันแบบนี้มันก็ง่ายต่อการจัดการของคุณคิงสิและจักรพรรดิเด็กก็ได้ตะโกนออกมาคุณคิงครับถึงตาคุณแล้วเอาเลยณช่วงเวลานี้ต่อหน้าของคิงบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกอสุจิดำและอสุจิทองได้รวมตัวกันสร้างร่างกายสุดแข็งแกร่งเกิดขึ้นมาคิงก็ได้แค่สงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นลำแสงที่เจิดจ้าเจิดจรัสจากการรวมตัวนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปคิงได้แค่นิ่งและเฝ้ามองอีกทางด้านหนึ่งของสนามรบอสุจิดำจำนวนหนึ่งร้อยเซลล์ได้วิ่งหนีออกมาแต่วิ่งออกมาได้ไม่ไกลมากนักกระบองเหล็กที่ซุ่มอยู่ก็พุ่งการโจมตีเข้าไปที่อสุจิดำโดยทันทีตูมแต่อสุจิดำจำนวนหนึ่งร้อยเซลล์ก็สามารถหลบได้ทันเวลาอสุจิดำได้พูดขึ้นมาไอ้กระบองเหล็กไอ้สารเลว ส่วนทางด้านกระบองเหล็กก็ได้พูดกลับคืนไปคิดว่าฉันจะปล่อยแกไปหรือไง เอ๊ะเอ๊ะอะไร นี่แก ร้องไห้ทำไมเนี่ยนี่แกกลัวฉันงั้นเหรอทางด้านอสุจิดำก็ได้แค่หลั่งน้ำตาและพูดออกมาบางที หนึ่งคน หนึ่งสมองหนึ่งเซลล์อสุจิดำไม่ทันจะพูดจบกระบองเหล็กเข้ามาโจมตีทันทีอสุจิดำหลบการโจมตีของกระบองเหล็กพร้อมกับดวงตาที่หลั่งลินน้ำตาออกมาตลอดเวลาในระหว่างการต่อสู้อสุจิดำได้คิดในใจประดุจดังดักแด้ที่กำเนิดใหม่ตอนนี้ในหนึ่งร่างมีเซลล์ห้าสิบสี่ล้านล้านเซลล์กำลังแย่งเพื่อมีชีวิตเพียงหนึ่งเดียวเมื่อประสานร่างกันสำเร็จเรียบร้อยจะไม่สามารถแยกตัวออกจากกันได้อีกการเสียสละชีวิตนับไม่ถ้วนเพื่อกำเนิดใหม่เพียงหนึ่งความหมายที่สุดล้ำค่าและสวยงามนั่นละมันคือเหตุผล ในช่วงเวลาที่อาสุจิดำและอาสุจิทองกำลังรวมร่างกันอยู่ปุริปุริปีเซเนอร์ก็ใช้โอกาสนี้เข้าไปให้ความช่วยเหลือจีนอสและทัตสึมากิออกมาจากพื้นที่ส่วนทางด้านจักรพรรดิเด็กก็ตะโกนบอกคิงไป คุณคิงอสูรไซบอร์กกับทัตสึมากิถูกช่วยออกมาแล้วครับตอนนี้มนุษย์ประหลาดน้ำกับพวกมนุษย์ประหลาดรวมตัวกันอยู่ต่อหน้าของคุณแล้วนะครับคุณคิงสามารถใช้ท่าไม้ตายจัดการกับพวกมันได้แล้วนะครับในช่วงเวลาที่อาสุจิดำและอาสุจิทองกำลังรวมร่างกันอยู่อาสุจิดำจำนวนหนึ่งร้อยเซลล์ก็คิดในใจตอนนี้หัวใจของฉันมันมีความเศร้าแบบสุดขีดเซลล์จำนวนห้าสิบสี่ล้านล้านเซลล์กำลังหายไป กลายเป็นความว่างเปล่า ร่างที่แท้จริงของฉันณช่วงเวลาต่อจากนี้ไป การถือกำเนิดเกิดขึ้นใหม่ แพลตินัมสเปิร์ม และแล้วเรื่องราวในตอนนี้หมัดที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามก็ตัดจบเพียงเท่านี้ครับการเผชิญหน้ากันระหว่างคิงบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกกับแพลตินัมสเปิร์มมนุษย์ประหลาดที่แข็งแกร่งที่สุดณเวลานี้กำลังจะเกิดขึ้น เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับคลิปคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะความน่าตื่นเต้นความน่าเร้าใจมันสุดยอดจริงๆครับในตอนนี้ในตอนต่อไปการปะทะกันระหว่างคิงและแพลตินัมสเปิร์มมันจะเกิดขึ้นและมันจะดุเดือดเร้าใจขนาดไหนเพื่อนๆกดติดตามเอาไว้นะครับเดี๋ยวถ้าหากตอนใหม่มาเดี๋ยวทำคลิปให้เร็วที่สุดเลยครับผมและเพื่อนๆที่ฟังจนถึงตอนนี้ก็แสดงว่าคุณฟังคลิปนี้จบแล้วนะก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยว่าคิดเห็นอย่างไรหากเพื่อนๆไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำว่าอะไรกดคำว่าบวกกดตัวเลขบวกก็ได้นะครับหรือพิมพ์คำว่ารักเพื่อให้ผมรู้ว่าคุณฟังคลิปนี้จนจบแล้วคลิปนี้ถือว่ายาวมากๆเอาเป็นว่าเรารับรากันเพียงแค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะแล้วเรามาเจอกันใหม่ครับคลิปนี้ก็ร่ำรากันเพียงแค่นี้แล้วพบกันใหม่กับที่ เอ อาร์ Sport รักทุกคนรักมากๆและวันนี้สวัสดีครับขอบคุณที่ฟังจนจบจริงๆนะ